เราลงไหนอยู่บ่
เราลงได้อยู่ดอกนะตัดตรงนี้ละ ตัดตรงตรงนี้นะไอ้ปุ้ย
หืม
ให้เพื่อนมาก่อน
น้องสาวแล้วเราก็มาตัวยังดี
เออ จักมาใช่ยัง
นั่งตากแดดตัวอยู่อยู่แดดที่อยู่ห่มมุตาอยู่ห่มนี่บ่
บ่แล้ว โฮมเลยเนาะ
เดี๋ยวเลยนั่งอยู่นี่
นั่งตัวนั่นแหละ
นั่งก็นั่งอยู่
เอาเก้าอี้ไหมบ่เอาเก้าอี้ไหมไอ้ปุ้ย
หืม
นี่ อันนี้โคตรแข็งเลยเก้าอี้ตัว
ตัวมาอยู่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตา
เออเออ นี่หนูซื้อเก้าอี้ให้ไหม
ครับ
อ่าจับเบิ้งคุณตาแข็งเป๊กเลยเห็นบ่
โอ้ครับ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 
อ่ะนั่งเลยค่ะนั่งเลย อืม ตรงนี้เลยบ่ไอ้ปุ้ย
เออเอามองนี่ละ
ถอดเสื้อกันบ่
บ่ถอดครับ
บ่ถอด
มันหนาว
เออบ่ถอดหนาวว่าซั่น
มันหนาว ผมเราตอนนี้มันก็สะเสมอ
อืม บ่สะสม แม่นบ่ เอาให้ไอ้ปุ้ยเป็นคนจัดการ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกใช่ไหม
กดใส่นี่บ่เคยกดเองบ่
คนตาสิเครียดบ่เนาะถ้าตัดผมมันส่งเฮฟวี่ให้นี่ ถ้ามันบ่สะดวกอ้ายก็ถอดออกเลยน่ะ
อันอันนี้มันนี่บ่
อืม เฮ็ดเป็นบ่เนาะบาดนี้ เฮ้ย ช่างจำเป็นเฮ้ย <laughs> อิ้วจากหัวได้ไอ้ป่วยบาดนี้
กันไก่มือก็บ่มาเว้ยมันก็
อ้าวก็มาบอกหนูเนาะหรือบอกแล้วหนูจื้อบ่ได้ <laughs> อะ ได้บ่เลยต้องให้หนูทำ
ได้อยู่มันบ่ บ่ออกปานใด
บ่บ่ถ้าบ่ออกอะอ้ายเฮ็ดจังซี่เลย
เป็นแนวใด
ถอดถอดตัวนี้ออก ถอดตัวนี้ออกเลย ค่อยๆนี่
หนูว่าแบบนี้เลย
แล้วก็เอาหวีนี่อันนั้นเอา
อืม
อืม อย่าบอกนะไทยหัวคุณตา
บ้า
จบเจือได้ อืม เออจะสั้นเลย กันไกลเพิ่มเติมก็ไม่มา เอาเด้อบาทนี่
ครั้งแรกแล้วเนี่ยได้ตัดผมคุณตา
อืมครั้งแรก ตัดจะใดก็ได้ดักหัวหน้าเฮาจะปรับปรุง ปรับปรุงฝีมือตัว แวงเด้อ
บ้า
เฮ้ย
ตายมันสั่นเลย
โอ้ยช่างจำเป็นไหนเอ้ย
ทำไมตัดง่าย
ผู้ใดสิมาให้เฮาเนาะเฮาก็ต้อง ขอเพิ่นตัว อ้าวคือแวงละบัดนี้
เดี๋ยวดิ
<laughs> ไอ้ป้อยมันต้องเอาขึ้นเนี่ยบ่แม่นมาลงได้อันวีนี่นะ
เขียนจังซี่บ่
เออนั่นแหละค่ะคุณพี่ป่าโธ่
โอ้
นั่นแหละถูกแล้ว อย่าบอกนะแบตเบิดก่อน
บ้า
บ่มีสายได้
คนจะตัดผม
<laughs> มาตัดไป
ผมก็มาทายกันเถอะเดี๋ยวเลยโอ้โห
โอ้ยท้ายก็แย่หนูไม่ได้ท้ายหน้าเจ้าเด้อล่ะ อืมนั่นแหละ แม่ก็เป็นปานนั่นละ
ก็เป็นแต่ในครั้งแรกเนาะ
อืมเดี๋ยวกระชิน สิพาเราไปอาบน้ำ อาบน้ำได้คุณตาทั้งงานขั้นได้
เดี๋ยวตัดเราเดี๋ยวกัน
เสือนี่ ให้หนูไปซักให้บ่เสือนี่ นี่มันดำแห้งแล้วคุณตาเอ้ยหนู
บอกว่าเดี๋ยวเราก็ได้ตัวใหม่แล้ว
เอาตัวเก่าสิให้เราทิมเลยบอกหนูเห็นเราใส่ประจำได้ตัวนี้
แต่เขาบ่เปลี่ยนให้เราเนาะลูกเรา
<laughs> ลูกก็ไปคักไปแน่มันนี่ก็เดี๋ยวเอา
ไปใส่
ไปธาตุพนมไปไหว้พระไปทำบุญ
ก็ไปเที่ยวงานทานทำบุญ
เออนี่ทำบุญอยู่บ้านนี่ก็ได้พอแห้งเลยนี่
พัก
เอาสั้นๆนะค่ะคุณพี่
เอาตัดๆเออมันก็ตัดไปเรื่อยนะครับ
เออ
ตัดไปตัดมาหัวเราก็หลงเลย
<laughs> โอ้เจ้าให้ให้หนูตัดบ่
บ่
กวนว่าคนอยากโซ่ฝีมือ
ไปตัดเลย
แต่อยากหัวคนอยากโซ่ฝีมือด้วยบาท เอองามแล้วเริ่มงามแล้ว อ่าสั้นจักหน่อยเออนะ ตัดรถ
ก็ตัวไก่มันเห็นอย่างบนนอนวะ
อืมไก่ก็อยู่เมืองนอน
โอ้เดี๋ยวต้อง
คุณตาสิเครียดบ่ถ้าเกิดมันแหว่งนี่
นะครับ
ผมทรงผมแหว่งนี่เครียดอยู่บ่
บ่ครับ
บ่ บ่เห็นหูอยู่แล้วเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวจะทู่แล้วเพิ่นตัดผมเลย
เออค่ะสาธุ เพิ่นก็ดีใจลูกเขยก็ตัดให้อยู่เนาะแต่จักมื้อใดเนาะ
ครับ
แล้วแต่เพิ่นแล้วเนาะ เกือบรอแล้วคุณตาจะเป็นคนรอแล้ว อืม หนวดเพิ่นก็โกนให้แน่เด้อเอานี่ล่ะ อันนี้ล่ะอ้าย
ไถออกเลยเนาะ
เฮาก็บ่มีเฮาก็ลืมเตรียมมาอีก
เอามาซื้อมาเหมือนกันไก่
ว้าย มันหลายอย่างหลายแนวก็ลืมเป็นได้ เริ่มรอแล้วคุณตาเอ้ย ถ้าหนูตัดให้หนูย่านเป็น skinhead <laughs> เบิดบ่เหลือ <laughs> skinhead ไปเลย อืม อืมตัดไป ได้นะเด้ได้อยู่ เฮ็ดให้เพิ่นนะ
เดี๋ยวต้องไปตัดผมยาวคุณตา
น้ำมี มีบ่เนาะมองเปิดน้ำก็บ่จักมันอยู่ตรงใด อืมค่อยๆเฮ็ดไอ้อะ
มองไม่ตรงนี่ใบโกน
อืม ก้มลงจักหน่อยคุณตา
คุณตาเออกลมตุ๊กตาเอาออกกระมอง
เออ เออนั่นแหละค่ะ บ่รอบ่ใดก็บ่เป็นหยังดอกเทื่อเดียวนึง ย่านแต่แบตเบิดก่อนละวะ
บ้าเบิดตั้งตัดได้เป็นเดือนเลย
หนูชาร์จเต็มที่บ่นั่นน่ะ เฮ้ย
ก็เบิดละ เอามาพูดกับเบิดปับ
ฮะ จับเจือไหน
เอาเบิดแต่บอกแนวนี้เบิดบ่แนวนี้
อ๋อ
กิโลเถอะ
อ๋อคือเป็นอันนี่ หนูชาร์จเต็มนะ
ครับ
เอาไอ้โป้ให้จะได้บ้านี่
จะตัดไม่เนี่ยน้องเห็นเราก็ไม่ใช่ฝ่ายหรือว่าไม่ใช่บ่
มีอยู่แต่มันไม่มีสายอ่ะ
สายสายก็ไปมาอีก
โป
แบตยังก็เบิดไว้เลย
มันมี มันมีสายชาร์จอ่ะโป
โอ้ยเกือบจะได้แล้วแบตเบิดก่อน หนวดเราก็อะไรตัดอยู่
หรืออ๋อหรือหนูต้องไปซื้อกรรไกรบ่แป๊บเดียว
เออไปซื้อมาใหม่ไหมไปเรียนไปซื้อเขาเดี๋ยวเออ
ซื้อกรรไกรเนาะแป๊บเดียวโอ้ล่ะ
เดี๋ยวเราคุณตายังไม่เสร็จครับมันอันนี้แบตมันหมด ทางแล้วก่อน
<laughs> โป แหม
ที่รถแดงก็ไปซื้อ
ซื้อรถแดง
เรียนไปซื้อร้าน
โอ้ยแม่ คอยเบิดอัดลาดบัดนี้ โอ้อยู่ร้านแป๊บเดียวนะคะบ่เกินสิบนาทีดอก
เบิดแบตเบิด
บ่ ฐานนู้นได้ดอกคุณตา เดี๋ยวนวลี่กับเขาก่อนก่อนที่ หมามันสิกินเบิดแมว
ไว้หนารถแดงผมต้อง
บ่ละอยู่นี่ล่ะนี่ได้อยู่ ตัวตึงตัวตึงเดี๋ยวให้กิน
แบตอย่างมาก ได้พอทน
ไอ้ป้อยเอาน้ำมาดิ
เอา
เอา ให้คุณตาจะบอกคุณตาน้ำเย็นๆคุณตากินน้ำเย็นๆปะคะ กินเนาะ เออให้เพิ่นกินน้ำเย็นๆก่อน ไอ้ป้อยคนนึงเพิ่นคนนึงอ่ะ เปิดให้เราเนี่ย
น้องอันเอาไปไว้เขาจะดำๆเนี่ย
โอ้ยเฉียดเจ้าของได้บัดนี้ เฉียดเออแน่
โอ้
เฮ้ยเกือบขี้แมวซะ พอละเฉียดเจ้าของเด้แบดเบิด ไปซื้อกันไก่ก่อน ก็บ่ได้เอามาเนาะ รอก่อนนะคะ ตัวเตืองตัวเตืองใจเย็น
เก็บลูกกุญแจด้วยเด้อมันหล่น
มาไม่ลืมหรอก เอาของไอ้โป้ยไป โอ้ยขอดมา มา
เอาไปถึงไกลอยู่ตาเดียว มาไกล มากับมันแบตเบิด
แป๊บเดียวนะคุณตา ไอออกให้เพื่อนแม่ก็ได้ดอกกันเกลือเนี่ย น้าบอก ไปซื้อกันไกลก่อน โอ้ยเนาะ ขอไปเอาอยู่ปราสาทบัดนี้ เอาฟืนเอาไฟอยู่ปราสาท โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งตีละค่ะ เจ้าอย่าแล่นคุบข่อยเด้อ ชีวิตคนเฮาทุกคนเอ้ย เอาอย่าเอาขนมกระต้มให้กับปากกาแนวนี้แล่นอย่างเดียวข่อย คลิปนี้ก็ขออนุญาตไปซื้อกันไก่ก่อนนะคะเจ้าเจ้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ